สุขสันต์วันเกิดนะครับ มีความสุขมากๆนะ คุณลุงครับ
ลุง
นี่ โย สุขสันต์วันเกิดคุณลุงนะครับอายุ
ลุงลุง
บทสวดไหมลุง
เท่าไหร่แล้ว
อวยพรให้หลานหน่อยลุงอวยพรให้หลานหน่อย
เฮ้ย เดี๋ยวเราจะอวยพรพร้อมกัน
อ่าลุง
เดี๋ยวเราจะอวยพรพร้อมกัน รอให้ได้ของกันหมดก่อน
สุขสันต์วันเกิดนะไม่รู้จะให้อะไรเอาเอาของที่หายากๆไปแล้วกัน
อืม
Discord อย่างดัง
สุขสันต์วันเกิดนะครับผม
อา
สุขสันต์วันเกิดนะ
ว่ะเฮนรี่
อา
ครับสุขสันต์วันเกิดนะครับผม ขอให้มีความสุขนะครับ
เสียงอย่ากระแทกอย่ากระแทกกระแทกไปแล้ว
เราไม่ดัดเสียงด้วย
เกี่ยง
อุ้ย
อุ๊ย
ไอ้ยะ
อ่าอ่าสุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับ
ขอถามหน่อย ปีนี้อายุเท่าไรแล้วคุณลุง พอตอบได้ไหม? ยี่สิบ เนาะ อา ไอ้ อายุที่ผ่านมาเนี่ยกว่า ยี่สิบ ปีนะ คุณเจอทั้งร้ายแล้วก็ดีปะปนกันมา ส่วนใหญ่อาจจะหักไปทางด้านใดด้านหนึ่ง ผมเชื่อว่าถัดไปจากเนี่ย ตั้งแต่ ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย นับตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้ เนี่ย คุณอาจจะเจอเรื่องดี ๆ มากกว่าที่เคยเสียอีก คุณจำเอาไว้ เรื่องที่มัน <clears throat> เคยเป็นเรื่องเลวร้ายเนี่ย ยังไงมันก็ต้องผ่านไปถูกไหม? แต่เรื่องดี ๆ เนี่ย มันจะฝังอยู่ในใจของคุณ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ตลอด ยี่สิบ ปีมาเนี่ย คุณแข็งแกร่งมากเลยนะ ที่คุณผ่านมันมาได้เนี่ย ทีนี้น่ะ ก็เหลือแต่คุณแล้วว่าคุณเนี่ยจะไปยังไงต่อ มันอยู่ที่คุณจะเลือกแล้วนะ ขอให้คุณโชคดีนะ อืม ลุง
อีกแล้วครับผมสุขสันต์วันเกิดนะครับคุณลุง แล้วก็ ลุงไม่รู้จะอวยว่าอะไรคุณออสวอนพูดมาแล้วกับทุกคนที่นี่เดี๋ยวเขาจะต้องลอกบทพูดลุงแน่นอนลุงเอาสั้นๆกระชับแล้วกันนะครับยี่สิบปีแล้ว สุขสันต์วันเกิดนะครับให้คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองตอนนี้อายุยี่สิบอายุอย่างน้อยอยากทำอะไรก็รีบทำเรื่อง ในชีวิตอันนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดอาจจะมีเรื่องดีบ้างไม่ดีบ้าง คิดบวก นะฮะสำคัญลุงอยากให้ keyword เนี่ยคือคิดบวกทุกอย่างมันดีขึ้นถ้าเราเปลี่ยน mindset ของเราได้ให้เป็นคิดดีเหมือนจะบิลเกตไม่ก็อีลอนมัสก์จะพูดไว้โลกเรา จริงๆแล้วดีขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นชีวิตมึงก็จะ ดีขึ้นไปเรื่อยๆมันจะมีเรื่องยากแหละแต่เวลามีเรื่องยาก ไม่ดีเข้ามาแสดงว่าเรื่องที่ดีก็จะมีคุณค่าไปด้วยพูดอย่างนี้ละกันนะ โอเคขอให้คิดอะไร ก็ขอให้ทำได้อย่างนั้นนะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองอยากมีชีวิต happy ไปทำให้ชีวิต happy ซะ นะครับแค่นี้แหละ
งั้นขอขอเสริมนะครับ <coughs> บางอย่างเนี่ย ชีวิตคุณเนี่ย สิ่งที่คุณฝันไว้มันอาจจะไม่ตรงกับความจริงบ้างนี่ก็คือชีวิตจริงๆของพวกเรา ทุกคนต่างก็เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้น บางครั้งคุณฝัน มันก็อาจจะไม่เป็นจริง บางครั้งมันอาจจะเป็นจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย จงเข้มแข็งต่อไป อยู่กับคนที่คุณรักดีกว่า จงคิดบวกเข้าไว้ เวลาคุณเศร้าเนี่ยคนที่คุณรักนั่นแหละจะมาหาคุณเอง ตามนี้นะครับ มีใครอยากจะ อะไรไหมเอ่ย
ต่อเลยคนถัดไปเลย
อวยพร
ใครอยากอวยพรเขาอวยเลยมีมีอีกไหม
เลว่าไง
คุณเลยไม่มี
ไม่มีอะไร
พูดไปหมดแล้ว
หมดแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็ได้
อ่ะดูดิ
อ่าคุณคุณคุณลูกปีปีนี้คุณยี่สิบเนาะอ่าตอนนี้จะเข้ามหาลัยหรือว่าจะไปฝึกงานหรือจะทำงาน อ๋อเราไปต่อใหม่เนาะก็ไปต่อนี่คือไปต่อโรงเรียนหรือว่าไปต่อแบบเป็นมหาลัย
อืม
มอโอเคงั้นผมอวยพรสั้นๆนะ ก็ถ้าคุณคิดไว้ในใจว่าคุณอยากไปมอนี้ก็ขอให้สมปรารถนาขอให้ไม่มีโรคไข้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก่อนสอบเนาะอาจจะต้องสอบเข้ามออะไรเงี้ยก็ขอให้สอบผ่านด้วยนะครับ ส่วนเรื่องความฝันที่คุณอยากทำในอนาคตก็คุณอย่าท้อ ผมเชื่อผมว่าคุณอย่าท้อไม่ว่าคุณจะท้ออะไรคุณก็ต้องสู้เพราะยังไงก็ยังมีอะไรเจ๋งๆอีกตั้งเยอะถึงคุณล้มวันนี้วันหน้าคุณอาจจะทำอะไรได้เจ๋งกว่านี้ก็ได้ อ่าโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสั้นๆอ่าอ่าเฮนรี่เอาเอาเอาหน่อยไหม
อ่ะเอาไปอ่ะมา
อ่ะเอาเลยเอาเลย
เออ เออสุขสันต์วันเกิดนะครับคุณลุก ว่าใน วันนี้เป็นวันที่เป็นวันเกิดของคุณและผมขออวยพรว่าขอให้เป็นคนที่เข้มแข็ง เพราะว่าความเข้มแข็งนั้นก็คือจะสามารถอดทนต่อ อุปสรรคหลายอย่าง เราขอให้เป็นคนที่อดทนและเข้มแข็งตลอดไปเพื่อจะได้มีชีวิตที่ดี ต่อทุกครั้งเวลาจะประสบความสำเร็จอะไรแล้วก็มีความอดทนแล้วก็ขอให้ทำอะไรก็ได้ตามความเสร็จเลยนะครับผม
Happy
Happy
มีบ้าง
birthday
birthday
เ
to you.
Happy Happy
Happy
Happy
birthday
birthday to you.
birthday to you.
Happy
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 birthday Happy
birthday,
birthday, happy
happy birthday,
birthday
Birthday.
birthday
happy birthday
Happy birthday
to you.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 
You. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ah, ah.
To you.
Happy birthday, happy birthday,
Oh, happy birthday, happy birthday, happy birthday to
happy birthday to you.
you.